มาสด้า GB 7-0 BIS Master แข่งขันเวลา 15:30 น.วันที่ 19 ตุลาคม 2025 วันนี้สนามแห่งเกียรติศักดิ์ได้กลายเป็นเวทีแสดงพลังของ Mazda GB อย่างแท้จริง ทีมที่ลงสนามด้วยความมั่นใจ แสดงให้เห็นถึงความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ เกมนี้พวกเขาเปิดฉากด้วยการบุกอย่างต่อเนื่องตั้งแต่นาทีแรก และเพียงแค่นาทีที่ 10 แฟนบอลก็ได้เฮเมื่อสุอาภรณ์วงเจียงคำ สวมเสื้อเบอร์ 77 ยิงประตูเบิกทางให้ทีมขึ้นนำอย่างงดงาม หลังจากนั้นเสียงเชียร์ในสนามยิ่งดังขึ้น เมื่อสมหวังจุมมลีเบอร์ 19 เติมสกอร์ในนาทีที่ 18 ก่อนที่สุริพรชัยปัญญา จะซัดปิดท้ายครึ่งแรกในช่วงทดเวลา 45+1 ให้มาสด้า GB ออกนำถึง 3-0 อย่างมั่นใจ ครึ่งหลังคือช่วงเวลาของฮีโร่ชาวญี่ปุ่น โทชินาริซาโตะ หมายเลข 10 ที่เล่นได้อย่างโดดเด่นเหนือชั้น เขาทำแฮตทริกและมากกว่านั้นด้วยการยิงต่อเนื่องถึง 4 ประตู ในนาทีที่ 61 74 83 และ 88 กลายเป็นเกมที่แฟนบอลจะจดจำได้อีกนาน เพราะทุกลูกคือความเฉียบคม และแสดงให้เห็นถึงการประสานงานในทีมที่ลงตัว ชัยชนะ 7-0 ครั้งนี้ไม่ใช่แค่สกอร์ที่สวยงาม แต่เป็นภาพสะท้อนของการฝึกซ้อมที่หนัก ความเข้าใจเกมและการเล่นเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมของ Mazda GB นักเตะทุกคนเล่นด้วยความมุ่งมั่น มีวินัย และไม่ประมาทจนถึงวินาทีสุดท้าย สมกับคำว่าทีมที่กำลังเดินสู่ความสำเร็จ อย่างไรก็ตามในอีกฝั่งหนึ่ง BIS Master ก็สมควรได้รับคำชื่นชมในความพยายาม พวกเขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แม้จะถูกนำห่าง แต่ยังคงต่อสู้จนจบเกม การเล่นของพวกเขาในบางช่วงแสดงให้เห็นถึงจังหวะดีและความตั้งใจ แต่จุดอ่อนที่เห็นได้ชัดคือ เกมรับที่ยังไม่รัดกุมพอและการเชื่อมเกมระหว่างแดนกลางกับแดนหน้า ที่ยังขาดความแม่นยำและความเข้าใจร่วมกัน หาก BIS Master สามารถปรับปรุงการยืนตำแหน่งของแนวรับ เพิ่มความมั่นใจในการจ่ายบอลแรก และฝึกการเคลื่อนที่โดยไม่ต้องพึ่งพาลูกยาวมากเกินไป เชื่อได้เลยว่าทีมนี้จะกลับมาแข็งแกร่ง และสร้างความประหลาดใจให้คู่แข่งได้แน่นอนในนัดต่อไป ฟุตบอลคือเกมของโอกาส บางวันเราชนะ บางวันเราเรียนรู้ วันนี้ Mazda GB ทำได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วน BIS Master ก็ได้บทเรียนสำคัญเพื่อเติบโตในเส้นทางลูกหนัง สุดท้ายนี้ขอชื่นชมทั้งสองทีมที่มอบเกมคุณภาพให้แฟนบอลได้ชม และขอให้ทุกคนเดินหน้าต่อไปด้วยหัวใจนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้